มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลยอากาศหนาว อุณหภูมิลดฮวบ ห้า องศา ส่วนยอดภูเรืออากาศหนาว สิบ องศาค่ะ เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพอากาศจังหวัดเลย อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะคะ ทำให้ทุกพื้นที่มีอากาศหนาว ตอนเช้ามีหมอกบางพื้นที่ พื้นราบอุณหภูมิ สิบสี่ถึงสิบหก องศา ส่วนยอดภูแหล่งท่องเที่ยว ห้าถึงสิบ องศาค่ะ โดยเฉพาะที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูง อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ อุณหภูมิ ห้า องศาค่ะ ชาวบ้านต้องตื่นเช้าออกมานั่งผิงไฟเพื่อคลายหนาว ส่วนอุทยานแห่งชาติภูเรือ นักท่องเที่ยวขึ้นสัมผัสอากาศหนาวดูพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอก อุณหภูมิ สิบ องศาค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดตามอำเภอต่างๆ เมื่อเช้าวันนี้นะคะ อำเภอเมืองเลย สิบสี่จุดเก้า อำเภอวังสะพุง สิบหกจุดหก อำเภอด่านซ้าย สิบสี่ อำเภอเชียงคาน สิบสี่ อำเภอท่าลี่ สิบห้า อำเภอภูกระดึง สิบสามจุดห้า อำเภอภูเรือ สิบเอ็ดจุดห้า อำเภอนาแห้ว สิบสาม อำเภอปากชม สิบห้า อำเภอนาด้วง สิบแปดจุดห้า อำเภอภูหลวง สิบสาม อำเภอผาขาว สิบห้าจุดสี่ อำเภอเอราวัณ สิบเจ็ด อำเภอหนองหิน สิบสาม อุทยานแห่งชาติภูกระดึง สิบจุดห้า อุทยานแห่งชาติภูเรือ สิบ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง อำเภอภูเรือ แปด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเลย อำเภอภูเรือ ห้า อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย อำเภอนาแห้ว สิบสอง เลยอากาศหนาวนะคะ เกษตรที่สูงลดฮวบ ห้า องศา ส่วนยอดภูเรืออากาศหนาว สิบ องศาเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ